ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาร่วมเปิดงานไทยเที่ยวภูเก็ตนะครับที่ห้างเซ็นทรัลภูเก็ตเฟสติวัลนะครับ ก็เป็นงานที่ทางห้างเซ็นทรัลเนี่ย ให้พื้นที่สำหรับคนโรงแรมนะครับสำหรับผู้ประกอบการโรงแรมมาขาย voucher ทำซูเปอร์โปรโมชั่นมาขาย เพื่อเน้นกลุ่มเป้าหมายก็คือคนที่เดินห้างเดินเที่ยวห้างนะครับ ก็คือคนภูเก็ตเราครับ อยากเชิญชวนครับคนภูเก็ตภูเก็ตเที่ยวภูเก็ต และถ้าท่านใดที่มาจากต่างจังหวัดและบังเอิญเดินอยู่ที่ Central Phuket Festival มาลองเดินหา voucher ดูนะครับลดสุดๆจริงๆครับเเหลือแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับจากราคาบางโรงแรมเนี่ยลดแล้วลดอีกลด สาม ชั้น สี่ ชั้นก็มีนะครับต้องต้องมาเลือกหาเองครับ ก็รับรองว่าไม่ผิดหวังกลับไปแน่สำหรับคนที่กำลังวางแผนสำหรับเทศกาลวันแม่หรือ long weekend นะครับก็ลองนอนโรงแรมในภูเก็ตดูครับ แล้วจะรู้ว่าทำไมนักท่องเที่ยวต่างชาติจากทั่วโลกถึงบินกันข้ามโลกมามาพักอยู่ที่ภูเก็ตเราทุกปีเป็นประจำนะครับ ขอเรียนเชิญครับ
ครับนี่ความพร้อมของโรงแรมตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้โรงแรมเรียกได้ว่าพร้อมสุดขีดครับ ต้องใช้คำว่าสุดขีด เพราะว่าเราถูกปิดตัวมา สอง เดือนนะครับ ช่วงปิดตัวเราทำการปรับปรุงห้องพัก retrain upskill พนักงานต่างๆ แล้วก็รวมถึงเราโรงแรมผู้ประกอบการท่องเที่ยวในจังหวัดภูเก็ต ขอรับรองมาตรฐาน เอส เอช เอ ได้แล้วกว่า สามร้อย ผู้ประกอบการนะครับ ก็เรามีความพร้อมทั้งในเรื่องของการบริการและความปลอดภัยครับ
ครับตอนนี้มีส่วนใดของรัฐที่อยากให้มีการช่วยในด้านไหนบ้างในด้านโปรโมทหรือด้านอะไรบ้างครับ
ครับตอนนี้ก็อยากให้รัฐช่วยโปรโมทภูเก็ตเยอะๆนะครับ ก็ ดึง คนไทยดึงชาวไทยพ่อแม่พี่น้องให้ลงมาเที่ยวกันเยอะๆครับ โอกาสที่จังหวัดภูเก็ตเรา ทั้งที่เรามีทะเลที่สวยงามนะครับ เรามีพื้นที่สำหรับทุกท่านนะครับ เราเป็นเกาะเกาะเล็กๆครับ แต่มีศักยภาพด้านการท่องเที่ยว มีทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามเยอะครับ ก็อยากจะเรียนเชิญครับ ส่วนโรงแรม The วิจิตรรีสอร์ทของเรานะครับ ปัจจุบันมีโปรโมชั่นราคาสุดพิเศษครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเน็ตนะครับ อันนี้เป็นราคาของ Deluxe Villa เจ็ดสิบ ตารางเมตรครับ
จากเดิมเท่าไหร่ครับ
จากอของเดิม สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ อันนี้เป็นราคาเต็มปกติที่เราขายช่วง low season นะฮะ ก็ลดไปสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ
ครับมีมีอะไรบ้างครับ
บาท รวมอาหารเช้าครับ ก็ในราคานี้ก็จะมี free activity ต่างๆ ในโรงแรมครับ มีคายัก มีเอ่อ paddle board ฮะ ก็มีสระว่ายน้ำยาว สี่สิบ เมตร ริมหาดครับ Infinity Edge Pool ก็อยากให้ทุกคนมาลองครับ
ช่องทางการจองครับ
สามารถ search วิจิตรนะครับ V I J I T T Resort ก็ทั้ง Facebook ทั้งเว็บไซต์ของเราก็จะพบวิจิตรรีสอร์ทภูเก็ตเราครับ
อิตาเลียนอ๋อมี
อย่างนี้แน่นอน
ใช่ อีกหนึ่งที่นะฮะคือ M Beach Club นะครับห้องอาหารในโรงแรมเช่นเดียวกันนะอันนี้สวยมากครับวิวนี่หลักล้านแน่นอนแต่ราคาหลักร้อยครับผมเก้าเก้าแปดเช่นเดียวกันครับผม
เท่าไหร่จ้ะ ได้ได้เซ็ตเซตนี้
ใช่ครับเป็นซีฟู้ดเซ็ตครับ
แล้วนวดนะครับที่อยากนวด
โอ้โหอันนี้ภูมิใจนำเสนอคุณนายมากเลยนะฮะอันนี้นะฮะ
ให้ท่านได้พักผ่อนบ้างท่านเหนื่อย
ราคาในบ้านเนี่ยผมบอกเลยว่าเมื่อก่อนนะครับ สี่พัน บาทย้ำอีกครั้งนะฮะ สี่พัน บาทแต่ในงานนี้เท่านั้น
หนึ่ง ชั่วชั่วโมงหนึ่ง
หนึ่งชั่วโมง สี่พัน
ตอนนี้เหลือ
เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทเน็ตครับผมสี่
เอาไปฟรีเลยแล้วกัน
ค่ะเอ่อวันนี้เรามาพบกับโปรโมชั่นจากโรงแรม Holiday Inn Express ภูเก็ตป่าตองนะคะเอ่อโรงแรมของเราอะค่ะเป็นโรงแรม Interbrand ในเครือของ ไอ เอช จี นะคะก็คือในเครือของ Intercontinental นะคะโรงแรมของเรานะคะจะเป็นโรงแรมเอ่อ สามจุดห้า ดาวนะคะเป็นโรงแรมสไตล์ modern นะคะเพราะฉะนั้นจุดเด่นของเราเนี่ยค่ะเราจะมีทั้งหมด ห้า ตัว ข้อที่ หนึ่ง ก็คือเราจะอยู่ใน Great Location ซึ่งโรงแรมของเราจะอยู่ในหาดป่าตองนะคะแล้วก็อยู่ใกล้หาดใช้เวลาเดินไปหาดเพียงแค่ สอง นาทีเท่านั้นหรือไม่เกิน ห้าสิบ เมตรค่ะ ข้อที่ สอง คือโรงแรมของเราจะมีเตียงที่นุ่ม เอ่อจะเป็น comfortable bed นะคะเพราะว่าเอ่อในเครือของ ไอ เอช จี นะคะจะมีการการันตีที่นอนไว้ว่าจะต้องเป็นเตียงที่นุ่มและสบายค่ะเอ่อข้อที่ สาม โรงแรมจะเป็นฟรี Wi-Fi นะคะก็คือทั้งโรงแรมลูกค้าสามารถใช้ฟรี Wi-Fi ทั้งในห้องแล้วก็ Public Area ต่างๆเลยค่ะ ส่วนข้อที่ สี่ ก็คือ เอ่อ เอ่อจะเป็น ฟรีอาหารเช้าค่ะ อาหารเช้าของเราเนี่ยก็คือถ้าลูกค้าพักกับโรงแรมเราทุกคนจะได้รับประทานฟรีอาหารเช้าเป็น complimentary breakfast อยู่แล้วนะคะ ส่วนอีกข้อหนึ่งเนี่ยค่ะก็คือโรงแรมเอ่อราคาของโรงแรมอะค่ะจะเป็นราคาที่ค่อนข้าง suitable กับสิ่งที่ลูกค้าได้รับนะคะ ทุกอย่างคือคอนเซปต์ของโรงแรมจะเป็นอะไรที่ง่ายๆ สะดวกสบายนะคะ ค่ะ ส่วนโปรโมชั่นวันนี้นะคะที่จะมานำเสนอในงานไทยเที่ยวภูเก็ตอะค่ะเอ่อจะเป็นโปรโมชั่นสำหรับการเอ่อ reopen รอบนี้นะคะ ก็คือจะเป็นโปรโมชั่น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อห้องต่อคืน รวมอาหารเช้าสำหรับ สอง ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ โปรโมชั่นนี้ค่ะเอ่อลูกค้าสามารถเข้าพักได้ตั้งแต่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมเดือนนี้นะคะ ไปจนถึง สิบหก สิงหากลางเดือนหน้าค่ะ นะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากเก็บ voucher อย่างเงี้ยค่ะ เอาไว้ใช้ถึงปีหน้าห้างก็มีโปรโมชั่นอีกตัวหนึ่ง ก็คือลูกค้าจ่ายเพิ่มอีกประมาณ ห้าร้อย บาท เอ่อในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ลูกค้าจะสามารถพักได้ถึงกรกฎาปีหน้าเลยทีเดียวค่ะ ตัวนี้เอ่อไม่ว่าจะเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ long weekend หรือว่า เอ่อปีใหม่เอ่อคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช้ได้เลยนะคะไม่ยังไม่มี blackout ค่ะ
ครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถจองผ่านทางใดบ้างครับ
ถ้าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ สามารถ inbox เข้ามาในเพจของเราได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือ ไอ จี นะคะ เรามีแอดมินคอยตอบแล้วก็คอยให้คำแนะนำตลอดเลยค่ะ
ชื่ออะไรครับ
เอ่อ Facebook นะคะชื่อเอ่อชื่อ Holiday Inn Express ภูเก็ตป่าตองค่ะ แล้วก็เช่นเดียวกันกับเอ่อ Instagram นะคะ ก็คือชื่อเดียวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Hotel Indigo ภูเก็ตป่าตองนะคะ ซึ่งเราเป็น stylish hotel นะคะ ที่ดึงเอาจุดเด่นของป่าตอง สาม ส่วนเข้ามาทำห้องพักที่สวยหรูนะคะ ส่วนแรกของเรานะคะ นั่นก็คือ Fishing Village หรือว่าหมู่บ้านชาวประมงนั่นเองนะคะ ส่วนที่ สอง อะไรขาดไปไม่ได้นอกจากป่าตอง Nightlife Nightlife ของป่าตองที่เราจะต้องนึกถึงนั่นก็คือคาบาเร่โชว์นะคะ มวยไทย ความเป็นสีสันของบางลานะคะ และส่วนที่ สาม เราเรียกว่า Tropical Forest นะคะ นั่นก็คือความเป็นป่าที่ยังคงมีไว้ในใจกลางของโรงแรม หากลูกค้ามาพัก เอ่อกลางคืนเราสามารถ enjoy กับความเป็นป่าตองสนุกสนานแล้วกลางวันเรายังมีพื้นที่ส่วนกลางที่เป็น tropical forest ให้ลูกค้าได้relax กันนะคะ และพิเศษสุดๆสำหรับงานนี้เท่านั้นนะคะ วันนี้ Hotel Indigo ภูเก็ตป่าตองนะคะ เรานำราคาพิเศษเพียง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทมาให้คุณลูกค้านะคะ เป็นราคาเน็ตนะคะ รวมอาหารสำหรับ สอง ท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ จองในงาน เรายังมีคูปองพิเศษลด สามสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับอาหารและเครื่องดื่มให้ที่ห้องอาหารนะคะ แล้วก็bar and restaurant ของเราอีกด้วยนะคะ ความพิเศษของห้องอาหารของ Hotel Indigo นะคะ ห้องอาหารของเราชื่อว่า Butcher Garden นะคะ ซึ่งขึ้นชื่อในเรื่องของเนื้อ เพราะฉะนั้นสายเนื้อต้องไม่พลาดนะคะ ต้องมาโดนกันนะคะสำหรับ hotel อยู่บริเวณถนน สองร้อย ปีนะคะ location สะดวกสบายนะคะ ด้านล่างจะมีทั้ง เซเว่นอีเลฟเว่นร้านขายยา วัตสันร้านสะดวกซื้อมากมายนะคะ และเดินไปหาดเพียง ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ จากโรงแรมแค่ สิบ นาทีไปอย่าง shopping center หรือว่าป่าตองบางลาโรดนะคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าต้องรีบจอง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท พักได้ยาวๆถึงธันวาเลยค่ะ
ดีค่ะจากโรงแรมเดอะราชานะคะอยู่ที่เกาะราชาใหญ่ค่ะโรงแรมของเราเนี่ยมีจุดเด่นเรื่องด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็ธรรมชาติที่สวยงามนะคะเหมาะสำหรับทั้งดำน้ำตื้นแล้วก็ดำน้ำลึกค่ะโรงแรมจะอยู่ทางทิศตะวันตกสามารถที่จะเห็นพระอาทิตย์ตกได้ทุกวันนะคะวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษจากราคาเกือบ หนึ่งหมื่น บาทนะคะอยู่ที่ สามพั พันเก้าร้อยแปดสิบแปด รวมอาหารเช้าแล้วก็เรือไปกลับสำหรับ สอง ท่านค่ะ เริ่มต้นที่ Deluxe Villa นะคะ อาหารเช้าเราก็บริการพร้อมไวน์ด้วยค่ะ โรงแรมเราผ่านมาตรการของชานะคะ ของการท่องเที่ยวเรียบร้อยแล้ว ได้รางวัลเหรียญทองของ Green Hotel ด้วย แล้วก็ Earth Check ซึ่งเป็นโครงการสิ่งแวดล้อมของ International ด้วยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ การเดินทางนะคะสำหรับท่านที่เดินทางมาจากกรุงเทพก็มาลงที่สนามบินนานาชาติภูเก็ตนะคะ นั่งรถมาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ มาที่ท่าเรืออ่าวฉลองนะคะ ก็จะมีลานจอดรถของอบต ค่าจอดรถวันละ สี่สิบ บาท แล้วก็มาเช็คอินที่ฉลองเล้านะคะ จะอยู่ตรงข้ามเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ เรือเราก็จะมีรอบบ่ายโมงนะคะ ตอนนี้นั่งเรือสปีดโบ๊ทไปประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็ไปลงที่เกาะราชาใหญ่ ค่ะ
ครับช่องทางการสับจอง
อ๋อค่ะ สำหรับช่องทางการจองตอนนี้นะคะ เราก็มีหลายช่องทางให้ลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอดเข้ามาได้เลยค่ะที่เดอะราชานะคะ สะกดตามตัวได้เลย T H E R A C H A นะคะ หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด หก สาม แปด สาม ห้า หก ห้า นะคะ หรือว่าจะ inbox มาทาง Facebook เดอะราชาภูเก็ตก็ได้ค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมเอ่อผมมิกกี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะขอแนะนำนะฮะโรงแรมในเครือชิโนนะครับ เป็นโรงแรมย่านเมืองเก่านะฮะของเรามีทั้งหมด สาม ที่นะครับ มีชิโนเฮาส์ชิโนอิมพีเรียลแล้วก็ชิโนอินนะฮะ ของเราจะเป็นโรงแรมแต่งสไตล์ชิโนนะฮะ ก็เอกลักษณ์ของเราเลยก็คือเข้าพักแล้วคืออยู่สบายเหมือนอยู่บ้านนะฮะ แล้วก็เอ่อจุดเด่นของเราคือใกล้ย่านเมืองเก่า ก็คือถ้าเกิดเข้าพักที่เรานะครับ สามารถเดินไปย่านเมืองเก่านะครับ ได้ไม่ไกลเลย ก็คือโรงแรมอ่ะอยู่ใกล้เอ่อสิ่งสาธารณูปโภคทุกอย่างเลยนะฮะ ก็คือมีเซเว่นอยู่หน้าโรงแรม เดินทางจากสนามบินก็ง่ายนะฮะ ลงจากสนามบินก็คือนั่งรถ Airport Bus นะฮะ ก็คือจะลงหน้าโรงแรมเลยทั้งสองที่นะฮะชิโนเฮาส์ก็คือจะลงหน้าโรงแรมเลย ส่วนชิโนอินก็ลงหน้าโรงแรมเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้เอ่อในส่วนของโรงแรมนะครับ ก็คือจะมีห้องอาหารมีสปานะครับ คือลูกค้ามาพักคือจะอยู่เหมือนบ้านเลยนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นในห้องก็คือจะมีไมโครเวฟ มีอ่างล้างจานนะฮะ มีเครื่องดื่มในห้องพักนะฮะ ก็คือมีขนม มีชากาแฟทุกอย่างฟรีหมดนะครับถ้าเกิดเข้าพักที่เรา ก็คือวันนี้ฮะเรามีโปรโมชั่นนะครับ เอ่อในงานนะครับผมก็คือชิโนเฮาส์เริ่มที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็ชิโนอิมพีเรียลเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ส่วนชิโนอินหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้คือโปรโมชั่นที่เรานำมาขายในงานนะฮะ แต่เราลดลงอีกนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมจะโชว์ราคาที่เราลดลงอีกนะฮะ ชิโนเฮาส์เฉพาะชิโนเฮาส์เราจะลดเหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ถ้าเกิดจองภายในงานนะฮะ ก็คือลดเลย สี่ร้อย บาท ส่วน Imperial เรายังขอขายราคานี้ก่อนนะฮะ ส่วนชิโนอินก็ถูกสุดๆเลย ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมชิโนอินก็คือจะเป็นโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งของเราเอ่อนำเสนอเหมือนกันนะฮะ ก็คือทุกห้องจะมีระเบียง แล้วก็ฟรีมินิบาร์นะคะ ก็คือห้องพักของเราจุดเด่นทั้ง สาม ที่เลยนะฮะ จะเป็นห้องพักที่มีขนาดใหญ่ครับผมเข้าพักแล้วคืออยู่สบายเหมือนอยู่บ้านเลยครับ พักเหมือนอยู่บ้านครับผมยังไงผมขอฝากโรงแรมในเครือชิโนไว้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับครับ
สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ โรงแรม Double Tree by Hilton ภูเก็ตบ้านไทยรีสอร์ทนะคะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับทุกๆท่านนะคะ ในช่วงเปิด ช่วงเปิดนะคะ จะมีราคาแพ็กเกจตอนนี้อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะคะสำหรับพัก สาม วัน สอง คืนนะคะ เป็นราคาสุดพิเศษในราคานี้รวมอาหารเช้าสำหรับ สอง ท่านนะคะ ซึ่ง ช่องทางในการติดต่อ ก็ติดต่อผ่านทางอีเมลของโรงแรมนะคะ อีเมลก็จะเป็น เอช เค ที พี เอ นะคะ underscore reser ขอโทษค่ะ underscore res at hilton dot com นะคะ ของโรงแรมเรานะคะจะอยู่ใจกลางหาดป่าตองค่ะ แล้วก็จุดเด่นของโรงแรมนะคะ อยู่ใกล้ชายหาด แล้วก็แหล่งช้อปปิ้งของป่าตองนะคะ นอกจากนี้โรงแรมจะมีสระน้ำสามสระ แล้วก็มีบาร์สระน้ำนะคะ และนอกเหนือจากนี้นะคะ โรงแรมเราก็ยังได้รับรองมาตรฐานความสะอาดและก็ความปลอดภัยล่าสุดนะคะ จากกระทรวงการท่องเที่ยวแล้วก็สาธารณสุขนะคะ ไปที่เป็นของชานะคะ แล้วนอกเหนือจากนี้แล้ว โรงแรมก็ยังมีในส่วนการบริการของห้องอาหารเดอะพอร์ตนะคะ เป็นเดอะพอร์ตเบเกอรี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ในนามของ The Pot Bakery นะคะ ในส่วนของโรงแรมเราในช่วงนี้ ขณะที่โรงแรมเรายังปิดอยู่ เราจะมีการขายเบเกอรี่ออนไลน์ ซึ่งเป็นการสั่งล่วงหน้า หนึ่ง วัน แล้วเราจะจัดส่งให้ฟรีทั่วภูเก็ต โดยการสั่งผ่าน ไลน์ add ไลน์มาที่ at the pot phuket แล้วเราก็จะโชว์เมนูแล้วก็บริการ ให้เลือกอาหารว่ามีอะไรบ้าง เช่น พาย คุกกี้ wrap แล้วก็มี pastry เบเกอรี่อื่นๆ รวมถึงเค้ก ซึ่งจะเปลี่ยนไปในแต่ละเดือน เรามี signature ที่เป็น คุกกี้ของ Double Tree ค่ะ ตัวนี้ทั่วโลกจะมีขาย ในแบรนด์ Double Tree เท่านั้น ซึ่งตรงนี้เราเอามาขายเป็นจุดเด่นของทาง The Pot Bakery มีที่เดียวในภูเก็ตค่ะ ตัวเบเกอรี่จะขายเป็นแคลอรี่เป็นแคลอรี่ต่ำนะคะ ซึ่งเป็นอาหารที่ไม่ค่อยมีในภูเก็ต เพราะฉะนั้นเราก็เลยดึงตรงเนี้ยมาเพื่อนำเสนอให้กับชาวภูเก็ตได้ลองทานอะไรใหม่ๆ ในระหว่างที่ไม่สามารถได้ออกไปไหนได้บ่อยๆ เหมือนเมื่อก่อน ซึ่งคาดหวังว่าทุกๆท่านจะ ชื่นชอบกับเบเกอรี่ของเราค่ะ